หงายหลังและขอเจอกับอันดับหนึ่งต่อทันทีอันดับหนึ่งนั้นก็เป็นกระเทยแก่โรคจิตที่มีหน้าตานิ่งๆแต่โคตรน่ากลัวมันเก่งและเข้าไปจัดการรันได้อย่างสูสีมีแต่คนบอกให้นางเอกนั้นฟังว่ารันเพื่อนเธอนั้นไม่รอดคาตีนแน่รันโดนต่อยโดนซ้อมจนสลบแพ้อันดับหนึ่งแบบขาดลอยนางเอกตกใจมากอุทานเอ๊ะที่เห็นว่ารันนั้นพ่ายแพ้ไปแล้วรันโดนกระเทยซ้อมอย่างหนักจนไม่สามารถลุกขึ้นมาได้พวกกระเทยก็กดดันให้นางเอกโทรตามออฟฟิศรอย่อมาทั้งหมดบังคับให้นางเอกนั้นตามเพื่อนๆมาช่วยและนางเอกก็เห็นว่ารันโดนเอาตีนเหยียบยอดหน้าจึงทำให้เธอกลัวจนตัวสั่นและความกลัวก็เปลี่ยนเป็นความโกรธกูทนไม่ไหวกูไม่แอปแล้วเว้ยบอกแล้วอย่าทำให้เธอนั้นโมโหครับนางเอกใช้หัวโขกพวกกระเทยจนกระเด็นออกไปกระโดดลอยตัวขึ้นมาบนอากาศเคลื่อนไหวโคตรเร็วต่อยหน้าพวกกระเทยเข้าไปจังๆนางเอกบ้าเลือดคว้าเหล็กมาและทำการหักเหล็กโชว์หักเหล็กต่อหน้ากระเทยเพราะแววตาของเธอนั้นโกรธและเอาจริงสุดๆเผยท่าแท้ออกมาว่านางเอกนั้นโหดขนาดไหนเธอไล่ต่อยกระเทยไม่ต่ำกว่าหกสิบคนเตะยอดหน้าคนอื่นจนหงายท้องใครวู่วามก็โดนถีบจนกระเด็นแน่นอนงานนี้ฟิวขาดบังอาจทำร้ายรันเพื่อนรักนางเอกนั้นโหดเกินคนจนกระเทยนั้นอุทานว่านี่คือนางฟ้าอเวจีชัดๆกระเทยหกสิบคนนางเอกเตะเรียบหมดโหดชิบหายหันมามองนักสู้สามอันดับด้วยสายตาอาฆาตเธอเล่นงานอันดับสามได้อย่างแบเบาะเดินเข้ามาด้วยสายตาที่เยือกเย็นหน้านิ่งๆของเธอนั้นโหดเหลือเกินตบอันดับสองจนคอแทบเคล็ดซัดหน้าอันดับหนึ่งเอาชนะภายในหมัดเดียวเอาให้รู้ไปเลยว่านางเอกนั้นเติบโตมาจากครอบครัวยากุซ่าและมีพี่ชายสามคนที่เป็นแยงกี้นั่นคือเหตุผลที่ทำให้นางเอกเผยท่าแท้ว่าเธอนั้นมี ดี เอ็น เอ ของนักสู้ภายในตัวตั้งแต่เกิดเรียวผู้นำกระเทยก็อยากจะรู้ว่านางเอกนั้นแน่สักแค่ไหนรีบเดินเข้ามาขอวัดกับนางเอกในค่ำคืนนี้ชีวิตของนางเอกนั้นเป็นลูกสาวคนเดียวมีพ่อเป็นยากุซ่ามีพี่ชายที่เป็นนักเลงสามคนเธอซึมซับการต่อสู้และความรุนแรงไว้ในความทรงจำชอบอ่านการ์ตูนชกต่อยในเรื่องเรียกเขาว่าอีกาเพราะเธอมีเซริซาวะและเคนจิเป็นไอดอลจึงทำให้นางเอกนั้นโหดเกินต้านกระโดดมาตีเข้าใส่เรียวจนหงายท้องอุตส่าห์แอปใส่มาตั้งนานสุดท้ายพวกกระเทยก็ทำให้เธอนั้นตะบะแตกเล่นงานจนพวกกระเทยนั้นโดนลูกยากุซ่าเตะไปทั้งแก๊งและนางเอกก็โทรตามให้เพื่อนๆนั้นมารับตัวรันกลับไปเธอยกเครดิตว่ารันนั้นจัดการพวกกระเทยเพียงคนเดียวผู้คนก็ต่างพากันชื่นชมว่ารันนั้นเก่งสุดๆไปเลยแล้วก็พากันสงสัยว่าทำไมรันถึงไม่ยอมกลับมาทำงานทั้งๆที่มีแต่คนชื่นชมและรอต้อนรับเธออยู่ตอนนี้รันกำลังนั่งร้องไห้เธอกอดเข่าและช็อกสุดๆในตอนที่เธอโดนกระเทยรุมกระทืบนั้นจึงทำให้เธอนึกขึ้นได้ว่าเธอนั้นไม่เคยแพ้ใครไล่เตะคนอื่นมาตั้งแต่เด็กไม่มีใครเอาชนะเธอได้และเธอนั้นก็มั่นใจในตัวเองสูงเพราะเธอนั้นคือที่หนึ่งมาโดยตลอดคืนนั้นรันเห็นความจริงว่านางเอกเป็นคนจัดการพวกกระเทยเธอตกใจมากที่เห็นว่านางเอกโหดกว่าปีศาจเสียอีกเวลานางเอกหันมารันก็แกล้งหลับตาทำเป็นไม่รับรู้นี่คือเหตุผลที่เธอไม่กล้ากลับไปทำงานไม่กล้าสู้หน้าใครแต่ว่าเพื่อนๆก็เข้าใจคิดว่ารันนั้นเป็นคนจัดการพวกกระเทย แก๊งมิดไนท์ไม่ยอมครับ ยกพวกกระเทยมาถึงบริษัทของนางเอก พวกมันแค้นใจอยากรู้ว่านางเอกเก่งจริงๆไหม พวกรอย่อก็ออกมาต้อนรับขัดขวางเอาไว้ รีบยกพวกออกไปบวกกับพวกกระเทย กระเทยต้องการเจอกับนางเอกเพราะเมื่อคืนนางเอกเตะพวกมันไว้ครับ ทุกคนก็งงเพราะทุกคนต่างรู้ว่านางเอกนั้นเป็นคนซื่อๆและนิสัยดีมาก ไม่มีใครเชื่อว่านางเอกเป็นคนคว่ำพวกแก๊งกระเทย และนี่คือควีน เธอเป็นราชินีแห่งการชกต่อยของผู้หญิง ในบรรดาสุภาพสตรีเธอนั้นเก่งที่สุดแล้ว ในเมื่อรันไม่อยู่น้องเดียจึงต้องเป็นคนนำทัพ ยกพวกรอยอบวกกับพวกกระเทยทันที ตอนนี้สงครามกลางเมืองก็เริ่มต้นขึ้นแล้ว ดันมาตีกันตอนเวลาทำงาน จึงต้องรีบปิดฉากเพราะกลัวโดนไล่ออก พวกกระเทยก็รอเจอนางเอกเพียงคนเดียวเท่านั้นครับ อยากให้นางเอกมาวัดกับควีนแบบตัวตัวๆไปเลย นางเอกก็ไม่สนใจเพราะเธอนั้นโฟกัสที่การทำงาน ฝั่งกระเทยก็บอกว่าคนที่โหดที่สุดคือนางเอกนะไม่ใช่รัน ยิ่งทำให้ทุกคนงงไปอีกเพราะทุกคนเห็นว่านางเอกเป็นคนอ่อนแอ ทั้งสองนั้นวิ่งบวกกันต่อยกันโคตรมันครับ แรงของผู้หญิงจะสู้ผู้ชายได้ยังไงกันครับ แน่นอนว่าพวกกระเทยนั้นเก่งกว่ามาก เล่นงานพวกรอย่อ